นั่นแหละ
105 บาท
ไข่มดแดงจักบาทนี่ แม่
ไข่มดแดง100ค่ะ
โอ้บ่ค่อยแพงปานใดตัวนี้ กินได้หลายคนเนาะ
200
กินกับครอบครัวเนาะ กินผู้เดียวบ่แซ่บหรอกแพงของแพงปานนี้
305 305โอ้ย105กับ100กับ150
ลาครับมาเบิ่ง
305
กับข้าว
โอ้ย105กับ150 255สิ 255
ไข่มดแดง
อันนี้ 25ไม่ใช่105 155 205นี่25เป็นเท่าไหร่205กับ25
จะเจอว่าเครื่องคิดเลขก็สบาย
ค่ะ 205กับ25 230
สอบมาถือเด้
นี่ป่ะนี่คือกว่า205
โอ้ยถึงอยู่หรอก
ถืออยู่
ต้อง5 บาทกับ5 บาทกับ30ตัว
230
เออ ก็เสียน้ำเพิ่น100 200ก็ได้
เชิญแม่แหละแม่คุณแม่ อันนี้คือเราบอก
เอามาแต่
ก็เป็น50ก็ทอนมาดิทีนี้
ไปหาซื้อก่อนแม่นบ่
เออเมื่อกี้ก็เป็น250เอามาอีก 250
คุณแม่ไปแล้วคุณแม่เราไปใส่นะ
ก็เป็นละ20 บาท
ก็ใช่ไงก็เอามาอีก 250
อันนี้ ใหญ่ตัวนี้ ไป
ค่ะ
ยังอยู่ นี่ได้แขนดี ไปในห้องถือเลิกรถมา แจ้งของไว้แล้วอยู่คุณหญิง
ปนเบิดเอาปน ไปจำ
พูดอะไรเล่าหัวเล่าไป
เอาเมาไปสิได้อ่ะ
ไปขายของเหรอ
โอ้เมาไปขายของ
โคลีนี่
โพลี่
เสียงเราที่จะไป
ดีดีดีเขามาเหมาเนี่ยเอาปลาซะไปกิน
เอาปลานี้มันเสียบ นี่ส่งปลาที่ไหนอยู่บอกคุณ
กินบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่อยอ้วนเอาแต่ปักแตงไข่ไปเจ้าเดี๋ยวปลาหน่อยปลาใหญ่
ปลาหน่อย
เอาปลาหน่อยแม่นบ่ตัวหน่อย
เอาตัวนั้นไปยังไง
อันนี้ปลาดุก
เออปลาดุกอะไร
แล้วยังอีก
โอ้อยากไข่มดแดง
เอาแม่นอร่อยหนึ่งบักหลายสิให้เนี่ย
บ่ได้กินผู้เดียวบ่แซ่บต้องมีครอบครัวกินนำนี่ ราคาคน
ตัวนี้วันที่เรามากินซอยพอที่เอาอยู่บ่นี่
ถ้ามีลูกมีเมียก่อนจังสิซื้อไข่มดแดงไปสู่กิน
นี่บักพริก เอาอยู่บ่
ถุงจักบาทนี่
9 บาท
โอ้ยแบ่งข่อย10 บาทซะแบ่งได้อยู่บ่
ได้จะพูดถึงก็ใส่ตู้เย็นไว้แม่
ทราบ มันบ่ได้10 บาทล่ะ
ผู้สาวว่าได้ขี่รถเขามาเห็นงานอย่างนี้เจ้าผู้สาวได้น่ะ
บ่เฮ็ดงานอยู่ไส
มาเรียนอะไรพวก
เขามาในนี่บ่
แล้วไม่ได้
มาเรียนหยังมานวดบ่
เนี่ยเรามาเห็นม้วนมีดผ่าตัวม้วน ม้วนเขาเสียผ่าเจ้า
โอ้ยเอาแม่ค้าอยู่นี่เด้อเพิ่นมาขายอยู่นี่ครับประจำอยู่ไอ้หน้าอาบอบนวดโอ้บ่แม่นอิหยังเกาะ
โรงเรียน
<laughs> หน้าโรงแรม โรงแรมฝ่ายเข็นนะครับ เพิ่นมาขายอยู่ซุมื้อประจำสยางกูลขาออกตรงข้ามกับทูมุก นี่ล่ะมาอุดหนุนเพิ่นแหน่ ตรงข้ามกับไทยสมุทรนี่ล่ะ กับข้าวก็มีแต่แนวแซ่บๆ อาหารสดเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อย
งานฝ่ายเข็นมาแต่เนี่ย
เออ โรงงานฝ้ายเข็น โรงแรมฝ้ายเข็น หอพักฝ้ายเข็นนี่เด้
หอพัก
หอพักโรงแรมชั่วคราว ผู้ใดบ่มักชั่วคราวก็ค้างคืนก็ได้ ชั่วคราว 250 ค้างคืนก็ประมาณ 400 มีห้องอาบ ทีวี แอร์ น้ำอุ่นอย่างดี แต่ว่าบ่เคยไปนอนจักเทื่อ
ลองที่ละจักมื้อ
เออ เอา มาเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้แน่ถ้ามัก แม่ค้าเพิ่นมาแต่ม่วงสามสิบพุ้นล่ะ เบิ่งติล่ะ เอาของมาขาย ของบ้านนอกเฮา ครับ มื้อนี้มาอุดหนุนเพิ่นกับข้าว มีฮอดหมด อันนี้อันนั้นผักติ้ว ผักอีตู่ พุ้นน่ะ ผักนางอ่างหญ้า มีซุแนว ไข่มดแดงก็มี มีซุมื้ออยู่บ่ไข่มดแดง
บ่ บ่
เป็นบางมื้อเนาะ
แต่เขาสิหาได้
โอ้ เดี๋ยวแต่เขาสิหาได้ เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเกษตรลูกทุ่ง คนรูปหล่อ